สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ วันนี้ก็ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะฮะ เครื่องก็เยอะเลยพี่น้องนะครับมีทั้งมากแรงน้อยแรงก็โทรมาสอบถามกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โครงใหม่เครื่องใหม่นะครับ แล้วพร้อมอะไหล่รถนะฮะพร้อมอะไหล่นะครับ มีครบวงจรนะฮะ นะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับพี่น้องไม่ว่าเครื่องจะเป็นมากแรงหรือน้อยแรงนะครับร้านเขียวเจริญยนต์ก็ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะเป็นชุดลูกเตะนะฮะนี่เตรียมส่งลูกค้าอีกแล้ว ส่งทุกวันนะฮะพี่น้องถ้าใครกลัวโกงไม่ต้องไม่ต้องโทรมานะฮะ ส่งแน่นอนครับตัวจริง เสียงจริง นะครับ อ่านะครับบางคนโอ้โหกลัวโกงไม่กล้าโอนเก็บปลายทาง เราไม่มีปลายทางนะฮะต้องโอนเลยเท่านั้นนะครับชุดละพันหกค่าขนส่งก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับ อ่าส่วนเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะ เนี่ยเครื่องใหม่มากตัวนี้เนี่ยโอ้ยสวยจริงๆ ห้าหมื่นห้าพี่น้อง นี่ รอยติ๊กสีจากบริษัทยังอยู่เลย น่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องไม่กี่หนละดูแล้วอะ เนี่ยเป็นเครื่องเก่าเก็บนะฮะ เครื่องเก่าเก็บห้าหมื่นห้านะฮะ เครื่องเดิมๆนะฮะดูท่อดิ ยังไม่ไหม้เลย ล้อช่วยแรงนะฮะยังสีนวล ขาดลูกน้องจะกิ้งยังไม่ให้กิ้งนะฮะ ตัวนี้สี่หมื่นแปดนะครับ เนี่ยนะฮะ สวย สวยเหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้เปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะอธิบายชัดเจนนะครับ แล้วก็มาดูของ นี่เยอะแยะเลย ยันมาร้อยห้าตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ยหมื่นเก้านะฮะคนงบน้อย หมื่นเก้าแปดห้าตัวละหมื่นสองนะครับแล้วก็ สายซิ่งสายอัพนะฮะนี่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 เอาไปปั้นเอานะครับ นะครับนี่ร้อยสี่สิบ สองหมื่นบาทนะครับใครอยากเอาไปอัพเป็นร้อยอาห้าก็มาเลยสายช่าง มีเครื่องเก่าก็มาตีเทิร์นกัน ตัวนี้สองหมื่นห้าฮะ ที เอฟ ร้อยสิบห้านะฮะงานไทยนะครับนี่ โบเลไม่ตันนะฮะ ติดนิ่มเลย อา ที ร้อยนะฮะสองหมื่นสอง สองหมื่นสามนะครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยสีสวยท่อดำๆนวลๆเนี่ยฮะเยอะนะครับเครื่องร้านช่างเขียวมีไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะครับ อ่าหรือไม่ว่าจะเป็นโครงนะฮะสยามนะครับตัวละหมื่นเจ็ด นะครับ หรือจะเป็นสยามเกียร์กลาง หรือจะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะฮะตัวละหมื่นพัน หมื่นสองมีนะบิวใหม่อย่างเงี้ยหมื่นสองเนี่ยเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยฮะ รับประกันสินค้านะครับหนึ่งเดือนนะครับไม่ว่าเครื่องว่าโครงนะครับ ถ้าเสียหรือพังน็อก ก็มาเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ หรือจะเป็น วาย เอ็ม นะฮะเนี่ยราคา สองหมื่นสองพัน ตัวนี้เครื่องไม่ได้เปิดได้รื้อเดิมๆนะครับ แล้วก็ จะเป็น จี เอ นะฮะโอ้โหตัวนี้สวยจัดเลย หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย นี่ใครที่รัก จี เอ อยู่นะฮะสาย จี เอ ที่เคยใช้เมื่อก่อนนะฮะยี่สามสิบปีสี่สิบปี ตัวนี้เนี่ยโอ้โหสุดจัด ดูสติกเกอร์ฮะอยู่เดิมๆนะฮะ ตัวนี้อาจจะขายแรงหน่อยนะให้พี่น้องหนึ่งหมื่นบาท เครื่องไม่ได้หลวมไม่ได้อะไรเลยเครื่องพร้อมใช้งานครับเครื่องแน่นเป๊ะเลย นะฮะ แล้วดึงน้ำประหยัดมากไอ้ตัวนี้ขอบอกเลย ใช้ดีอึดทน ครับ ของญี่ปุ่นแท้เลยนี่นี่นี่ดูท่อ นะฮะตัวนี้ใครพร้อมมาเลยฮะหนึ่งหมื่นบาทแยกได้นะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นโครงนะฮะ เค หกร้อย ตัวนี้นะฮะมีโรตารี่ปั่นพร้อมใช้งานนะฮะตอนนี้หมื่นแปดนะครับ สนใจก็เข้ามาโทรสอบถามมาพูดคุยแล้วก็ต่อรองกันได้พี่น้องไม่ยากครับช่างเขียวคุยง่ายเป็นกันเอง นะครับนี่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  โอ้สวยจริงๆ จี เอ ตัวนี้ หา จี เอ นี่หาสภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ยากมากอุปกรณ์ยังครบเลย หน้าทรงหน้าซี่อะไรยังอยู่เหมือนเดิมหรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้เปิดแล้วนะบอกไว้ก่อน นะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันนะฮะติดนิ่ม แล้วก็โครงก็อยู่ที่สองหมื่นพันนะฮะ สยามพัฒน์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ที่หมื่นเก้านะฮะสยามพัฒน์นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจิ๋วนะฮะตัวละหมื่นสองนะครับนี่นี่ ท่านใดสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้โครงดึงน้ำนะฮะราคาสี่พันห้าพันก็มีฮะมีเยอะมีหลายตัวนะครับ อยู่ข้างบ้านตรงนี้อีกเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ล้อนะฮะคู่ละเจ็ดแปดร้อยมาเลยมาเลือกเอา นะครับถ้าลมรั่วก็ไปทำลมมานะครับ เพราะว่าเราขายราคาถูกให้ละต้องไปทำลมเอา ส่วนยางใน ส่วนยางในเรามีแถมให้ฟรีนะฮะนี่ หรือขายกระทะไป นะครับหรือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแท็กเตอร์นะฮะหรือรถอีแตนนะครับ นี่เลยนี่เลย จะพามาดูฮะ โรตารี่สี่เจ็ดนะฮะตัวนี้นะครับนี่สามหมื่นห้าพี่น้องใครต้องหาอยู่ มาเลย ใครหาอยู่หมดเลยสามหมื่นห้าสี่เจ็ดห้าสิบได้ครับใส่สบายสบาย หรือจะเป็นสามหก เอส พี นะฮะนี่ตัวนี้ นะครับสวยๆครับ เครื่องแห้งนะฮะไม่มีเยิ้มนะครับช่างเขียวก็ดันดินไปละสามกอง นะครับ มีผานมีไอ้นี่ให้ สองแสนเก้านะฮะพี่น้องตัวคันนี้ นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ นี่นะฮะโครงราคาสี่ห้าพันนี่นะครับ มาเลือกชมได้ สี่ห้าพันเดินหนึ่งน้ำทิ้งหรือจะติดก็มาเลือกชมกันเอานะครับ หรือจะเป็นรถอีแตนนะฮะนี่คันนี้หกหมื่นบาทนะครับ เครื่องดีฮะ ช่วงล่างแน่นปึกเลยตัวนี้ เอาแบตมาใส่ก็ขับกลับได้เลยช่วงล่างสี่ล้อกลางนะฮะหกหมื่นบาท นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่แปดหมื่นบาทครับตัวนี้สวยๆเลย ช่วงล่างสี่ล้อกลางเหมือนกันฮะเพลาลอยนะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะฮะราคาสี่หมื่นห้านะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะสองหมื่นแปดพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองหมื่นแปดเอง เอาเครื่องมาใส่ขับกลับได้ทุกคันนะฮะ แล้วก็จะมีคันนี้สี่หมื่นห้า นะเฉพาะแต่ตัวแต่งนะฮะ ถ้าเครื่องด้วยเครื่องหมื่นห้าถ้ารวมหกหมื่นนะครับชุดตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้หกหมื่นบาทนะครับเป็นของโคราชตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันวิ่งดีนะครับไม่ต้องไปเช็คอะไรละ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ช่างเขียวก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ